คุณเคยได้ยินไหมว่าความผูกพันระหว่าง คนกับสุนัขตำรวจ มันไม่เคยจบแม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต คืนฝนตกคืนนั้นอดีตตำรวจคนหนึ่ง นั่งอยู่ท่ามกลางซากรถไหม้ ข้างกายคือสุนัขคู่ใจที่เคยช่วยชีวิตเขานับครั้งไม่ถ้วน แต่ในค่ำคืนนั้น สิ่งที่กลับมาหาเขาไม่ใช่เพื่อนที่เขาจำได้ แต่เป็นเงาของความผิดที่เขาพยายามหนีมาตลอดชีวิต เสียงเห่าดังขึ้นกลางควัน เลือดความลับและคำสาบานที่ถูกลืมกำลังจะถูกเปิดเผย นี่คือเรื่องจริงหรือคือการชดใช้สุดท้ายของวิญญาณตำรวจคนหนึ่ง อย่ากระพริบตาเพราะวินาทีต่อไป จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไปตลอดกาล เสียงฝนโปรยลงเบาๆ กระทบพื้นดินเย็นชื้น กลิ่นโคลนปนควันปืนยังค้างในอากาศ อดีตสารวัตรชัยนั่งนิ่ง แผ่นหลังพิงซากรถเก่า มือข้างหนึ่งกุมแผลที่สีข้าง เลือดซึมผ่านเสื้อเชิ้ตสีซีด ข้างกายคือไบท์สุนัขตำรวจคู่ใจ ขนเปียกแนบลำตัว ดวงตาคมยังจ้องไปข้างหน้าไม่กระพริบ เสียงไซเรนไกลๆดังแผ่วมา แต่ในใจชัยกลับว่างเปล่า ภาพเหตุการณ์วนซ้ำในหัว เสียงระเบิด เสียงร้อง เสียงลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน สายลมพัดเอาเศษกระจกปลิวเฉียดแก้ม เย็นวาบจนขนลุก ชัยเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทาหนัก เหมือนมันจะถล่มลงมาทับทุกอย่างในวินาทีนี้ ไบค์ขยับตัว เห่าต่ำๆในลำคอ ชัยยกมือแตะหัวมันเบาๆ อย่าไปนะ อยู่กับกู เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แสงฟ้าแลบแวบหนึ่ง เผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่หลังหมอกควัน ร่างนั้นขยับช้าๆ เสียงรองเท้าบูทเหยียบกรวดดังแกรก หัวใจชัยเต้นแรง เขายกปืนขึ้นด้วยแรงสุดท้าย มือสั่น เหงื่อเย็น ลมหายใจขาดห้วง ไบค์คำรามต่ำลงอีก ขนหลังลุกชัน กลิ่นโลหะ กลิ่นเลือด กลิ่นบางอย่างแปลกๆ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ศัตรู แต่มัน มันเหมือนกลิ่นของความตายที่ยังอุ่นอยู่ ชัยหายใจแรงขึ้น ดวงตาสั่นไหวเหมือนพยายามจับภาพให้ชัด เงานั้นเดินเข้ามาใกล้ ผ่านควันสีเทา ผ่านแสงไฟที่กระพริบจากซากรถ เสียงลมหายใจของอีกฝ่ายดังชัดขึ้นทุกวินาที ชัยขยับนิ้วเหนี่ยวไกแต่ชะงัก หัวใจเต้นถี่จนได้ยินในหูตัวเอง เพราะตอนนี้เขาเห็นหน้า ใบหน้าที่ควรตายไปแล้ว ร้อยตำรวจเอกพากิน เพื่อนร่วมทีมเก่า คนที่เขาฝังไว้กับมือในเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว มึง เสียงชัยแหบ คำเดียวติดอยู่ในลำคอเหมือนควันหนา ดวงตาพากินมืดสนิทไม่มีแววชีวิต แต่รอยยิ้มกลับชัดขึ้นเรื่อยๆฝนตกหนักขึ้น เม็ดฝนเย็นเฉียบกระแทกผิวจนชา ไบเห่าลั่นวิ่งพุ่งเข้าหาเงานั้น เสียงกระแทกดังตามด้วยเสียงครางต่ำอย่างไม่ใช่มนุษย์ ชัยพยายามลุกขึ้น ขาเขาสั่นโลหิตยังไหลไม่หยุด เขาเห็นไบกัดเข้าที่แขนของพากิน แต่เลือดที่ไหลออกดำข้นเหมือนน้ำมัน ไม่มันไม่ใช่ชัยพึมพำ ภาพตรงหน้าสั่นไหวในสายตา เสียงคลื่นความร้อนแผ่วๆดังขึ้นรอบตัว เหมือนอากาศกำลังแปรสภาพ ไฟจากซากรถเริ่มลุกพรึบ เงาพากินหันหน้ามาช้าๆดวงตาสีดำสนิทสะท้อนเปลวไฟ ในมือมันจู่ๆก็ถือกระบองโลหะของตำรวจ ที่ชัยเคยเห็นเพื่อนรักคนนั้นใช้ประจำ ไบถูกเหวี่ยงกระเด็น ร่างมันกลิ้งไปกับพื้น ร้องครางเบาๆแล้วพยายามยันตัวลุกอีกครั้ง ชัยรีบคลานเข้าไปหา มือเปื้อนเลือดแต่ขนมันที่สั่นไหว อยู่กับกูนะไบท์อย่า แต่ก่อนคำจะจบ เสียงรองเท้าบูทกระแทกพื้นดังขึ้นข้างหลังเขา ใกล้ๆจนได้กลิ่นลมหายใจอีกฝ่าย ชัยหันกลับช้าๆปลายนิ้วเขาแตะไกปืนอีกครั้ง แต่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ เสียงหัวใจเต้นช้าหนักเหมือนจะหยุด สายตาเขาเหลือบเห็นบางอย่างบนหน้าอกพากิน เหรียญตราตำรวจของเขาเอง มันติดอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกฉีกไปจากอกเขาเมื่อครู่ก่อน ลมหายใจสุดท้ายของชัยขาดห้วง ไบเห่าเสียงสุดท้ายดังสะท้อนในฝน ขณะที่เงามืดโน้มตัวลง และทุกอย่างรอบตัวพลันกลืนหายไปใน ในความมืดนั้นไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงฝนกระทบเนื้อดิน แต่ชัยยังรู้สึกได้ ความเย็นเฉียบของพื้นซีเมนต์ใต้ร่าง กลิ่นควันไม่ที่แทรกเข้าทุกลมหายใจ รสเลือดเค็มฝาดยังคงอยู่ปลายลิ้น เขาค่อยๆลืมตา ภาพพร่ามัวค่อยๆชัดขึ้น ไฟจากซากรถยังลุกไหม้ไม่ไกล เงาพากินยืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้มันเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงฝนตกใส่หมวกเหล็กเก่าๆของมัน ชัยพยายามจะขยับ แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกกดไว้ เขามองลงไปที่มือของตัวเอง มือที่เคยจับปืนอย่างมั่นคง ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยไหม้และรอยแตกเหมือนเหล็กสนิม พากินมึงต้องการอะไร เสียงของเขาแหบแห้งแทบไม่ออก แต่เงานั้นกลับหัวเราะในลำคอ ช้าต่ำและเย็นจนสั่นไปถึงกระดูก กูแค่มาทวงสิ่งที่มึงลืมคืน เสียงตอบกลับดังจากทุกทิศทาง ไม่ใช่จากปากของเงา แต่จากอากาศรอบตัวเหมือนมีใครนับพันพูดพร้อมกัน ชัยกัดฟันแน่น พยายามยันตัวขึ้น แต่จู่ๆพื้นใต้เข่าก็ยุบลง เหมือนดินเปียกกลืนทุกอย่างลงไปทีละน้อย ไบค์เขาตะโกนสุดเสียง เสียงนั้นสั่นสะท้อนกลับมาเป็นพันเสียง แต่ไม่มีเสียงเห่าตอบรับ ไม่มีร่างของสุนัขคู่ใจให้เห็นอีกแล้ว ชัยหันมองรอบๆแสงไฟเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงเข้ม หมอกควันแปรเป็นเส้นเงาดำหมุนวนเหมือนมีชีวิต และตรงกลางเขาเห็นบางอย่างกำลังโผล่ขึ้นจากพื้น ขาสี่ขา ไบค์กำลังค่อยๆลุกขึ้น แต่ดวงตาของมันไม่ใช่ดวงตาเดิม แสงสีแดงเข้มส่องออกมาจากเบ้าตา และปลอกคอเหล็กที่เขาเคยใส่ให้ ตอนนี้มันมีตราตำรวจของพากินติดอยู่แทนชื่อมัน ชัยถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก เขายกปืนขึ้นเล็ง แต่มือกลับสั่นไม่หยุด เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่สุนัขของเขาอีกต่อไป กลับมาเถอะไบร์ท น้ำเสียงของชัยสั่นเครือ แต่ไบร์ทไม่ขยับ มันเพียงยืนนิ่ง หางลดต่ำปากอ้าเผยเขี้ยวเปื้อนเลือด เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง สายฟ้าแลบแวบหนึ่งฉายภาพทุกอย่างชัดเจน ชัยเห็นพากินยืนอยู่ข้างไบร์ท มือข้างหนึ่งวางบนหัวมันเบาๆรอยยิ้มของเขาบิดเบี้ยว เรายังไม่จบชัย แล้วทุกอย่างก็เริ่มสั่น พื้นดินแตกเป็นเส้นรอยยาว ไฟลุกสูงขึ้นรอบตัว เงาและฝนหลอมรวมกลืนเข้าหากัน กลายเป็นเสียงกรีดร้องของใครบางคน เสียงที่ชัยจำได้ดีเกินไป เสียงของเขาเอง เสียงนั้นแผดดังสะท้อนทั่วความว่างเปล่า เหมือนเสียงถูกขยายพันเท่าผ่านกำแพงเหล็กและหมอกหนา ชัยพยายามอุดหูแต่ทำไม่ได้ มือของเขาหนักราวกับไม่ใช่มือของตัวเองอีกต่อไป ความร้อนแผ่จากพื้น ลามขึ้นสู่กระดูก กลิ่นไหม้ของเนื้อผสมควันปืนเก่าคลุ้งจนแทบสำลัก เขามองลงไป รองเท้าหนังของเขากำลังละลายติดกับพื้น ดวงตาเริ่มพร่า ร่างกายชาแต่ใจกลับยังตื่นเต็มที่ ทุกความทรงจำไหลย้อนกลับ ภาพวันที่เขาและพากินบุกเข้าคดีค้ายา วันที่เสียงระเบิดดัง วันที่เพื่อนรักถูกฝังใต้ซากตึก และวันที่ชัยโกหกในรายงานว่ายิงเพื่อป้องกันตัว เสียงหนึ่งกระซิบข้างหู มึงจำได้แล้วสินะ ลมหายใจร้อนจัดจนผิวหลังหูแสบร้อน ชัยหันขวับแต่ไม่มีใคร มีเพียงเงาเคลื่อนไหวในหมอก หลายเงาล้อมเขาไว้ทุกทิศ แต่ละเงาสวมชุดตำรวจ หน้าแหว่งแผลไหม้ และทุกคนมีตราประจำตัวของเขตสืบสวนพิเศษ หน่วยที่เคยหายสาบสูญในคดีเดียวกันนั้น ไม่กูไม่ได้ตั้งใจ เสียงชัยสั่น มันเป็นอุบัติเหตุ เงาทุกตนไม่ขยับ เพียงจ้อง แววตาในความมืดเหมือนแสงสะท้อนจากโลหะเปื้อนเลือด แล้วทั้งหมดก็เอื้อมมือออกพร้อมกัน ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะผิวเขา ชัยสะดุ้ง ร่างกายชักกระตุก เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตผ่านกระดูกสันหลัง ภาพรอบตัวหมุนคว้าง ทุกอย่างพลิกกลับอย่างฉับพลัน เขาเห็นตัวเอง ยืนอยู่ในห้องทำงานเก่าที่สถานีตำรวจ บนโต๊ะคือแฟ้มคดีของพากิน กระสุนหนึ่งนัดยังฝังอยู่ในหลักฐาน และในมือของเขาคือปืนกระบอกเดิม ไฟในห้องกระพริบ เสียงโทรศัพท์เก่าดังขึ้นจากมุมห้อง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ชัยค่อยๆยื่นมือไปหยิบ แต่ก่อนจะทันแตะหูฟังสั่น มีเสียงไบท์เห่าจากปลายสาย ไบท์นั่นมึงเหรอ ไม่มีคำตอบมีแต่เสียงหอบหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงคนหัวเราะเสียงของพากิน ชัยปาโทรศัพท์กระเด็น มันตกพื้นแตกเป็นเสียง แต่เสียงหัวเราะยังดังต่อไป แผ่วลึกและใกล้ขึ้นทุกวินาที ประตูห้องเปิดออกเองอย่างช้าๆ ลมเย็นจัดพัดเข้ามา เอกสารปลิวว่อนเหมือนพายุหมุนในที่แคบ ไฟดับเหลือเพียงแสงส้มจากไฟแลบเก่าที่กระพริบ และที่ประตู ร่างของพากินยืนอยู่ เสื้อกันกระสุนขาดรุ่งริ่ง หน้าไม่ครึ่งหนึ่ง ในมือนั้นถือปืนกระบอกเดียวกับที่ชัยเคยใช้ฆ่าเขา ชัยถอยหลังชนกำแพง เสียงหัวใจเต้นถี่ เหงื่อไหลเข้าตาแสบจนมองไม่ชัด มึงต้องการอะไรจากกูอีก พาคินยิ้ม ไม่ใช่กูที่ต้องการ เสียงมันต่ำจนแทบไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เขา เงาหลังพาคินขยับ ค่อยๆก้มตัวลอดประตูเข้ามา เสียงเล็บข่วนพื้นซีเมนต์ดังครืด และในเงานั้น มีดวงตาคู่แดงที่ชัยจำได้ดี ใบ สุนัขตำรวจคู่ใจของเขา แต่ตอนนี้ขากลายเป็นเหล็ก ปากเต็มไปด้วยเศษเนื้อและโลหะ มันก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ทุกฝีเท้ากระแทกหัวใจของชัยแรงขึ้นเรื่อยๆ ชัยยกปืนขึ้น น้ำตาเริ่มไหล อย่าเข้ามาอย่าทำแบบนี้ แต่ไบร์ทไม่หยุด มันพุ่งใส่พร้อมเสียงคำรามที่ไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิต และในวินาทีนั้น ชัยเหนี่ยวไก เสียงปืนดังสะท้อน ไฟแลบวับทั่วห้อง กลิ่นดินปืนปะทะควันเลือด และทันใดนั้นทุกอย่างกลับนิ่ง ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงแสงสีเทา และเสียงหอบแผ่วๆของชายคนหนึ่ง ที่ค่อยๆมองลงไปเห็น สิ่งที่อยู่ในอ้อมแขนของตัวเอง ร่างในอ้อมแขนของชายนิ่งสนิท อุ่นหนักและเปื้อนเลือดจนแยกไม่ออกว่าใครของใคร เขามองลงไปดวงตาของไบเบิกกว้าง แต่แสงสีแดงที่เคยลุกวาบในนั้นค่อยๆจางลง กลายเป็นประกายอ่อนแสงที่คุ้นเคย เหมือนตอนมันยังเป็นลูกสุนัขในวันแรกของการฝึก ไบค์กูขอโทษ เสียงเขาแตกพร่า มือที่สั่นระริกลูบหัวมันเบาๆ ขนของมันเปียกเลือดแต่ยังนุ่มเหมือนเดิม กลิ่นเหล็กจากเลือดปนกลิ่นฝนและกลิ่นตัวมัน กลิ่นที่เขาจำได้ดีกลิ่นของเพื่อน แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เสียงเครื่องพิมพ์ดีดเก่าที่ไม่ได้ใช้งานมานานเริ่มดังขึ้นเอง แปะ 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 ตัวอักษรปรากฏบนกระดาษทีละบรรทัด ชัยเงยหน้ามองเหงื่อเย็นซึมเต็มหน้าผาก คดีปิดตายผู้ต้องสงสัยฆ่าตัวตายหลังต่อสู้กับเงาของอดีต ตัวอักษรเรียงกันเป็นประโยคสุดท้าย หมึกดำซึมลึกลงในกระดาษเหมือนเลือดซึมบนผ้า ชัยพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลำคอเขาแน่นจนหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะเบาๆดังจากมุมห้องอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่พากิน แต่เป็นเสียงของเขาเองเสียงจากเทปบันทึกสืบสวนที่ถูกเปิดขึ้นเอง คดีนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเสียงในเทปว่า แต่เราทุกคนต้องเลือก ชัยค่อยๆหันไปมองเทปที่หมุนช้าๆแสงไฟสีส้มกระพริบสะท้อนดวงตาเขาที่เต็มไปด้วยน้ำตา กูเลือกผิดพากินกูเลือกผิด เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง ชัยหันกลับทันที แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่พาคินอีกต่อไป เป็นร่างในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศ ใบหน้าเรียบขาวไม่มีปากไม่มีตา แต่บนหน้าอกมีตราสัญลักษณ์หน่วยเดียวกับเขา และบนตรานั้นมีชื่อชัยศรีวงศ์ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก นี่มันไม่จริง ร่างนั้นยื่นมือมาช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเยียบแตะเข้าที่หน้าผากของเขา ทันใดนั้นทุกภาพไหลกลับเข้าหัวอย่างรวดเร็ว ภาพฝึกซ้อมกับไบร์ท ภาพพาคินหัวเราะตอนกินกาแฟที่โรงพัก ภาพเสียงระเบิดที่แยกบางเขน ภาพร่างเพื่อนที่ล้มลงและมือของเขาเองที่เหนี่ยวไกใส่ เสียงในหัวดังขึ้นพร้อมกันเป็นร้อยเสียง มึงไม่รอดหรอกชัยมึงต้องชดใช้ เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับสะท้อนกลับมาหาเขาเหมือนถูกขังอยู่ในหัว โลกเริ่มบิดเบี้ยว พื้นกลายเป็นเงา ฝนไหลย้อนขึ้นฟ้า เลือดบนเสื้อค่อยๆลอยกลับเข้าบาดแผล ร่างไบในอ้อมแขนเริ่มหายไปทีละน้อย เหลือเพียงเงาโปร่งใส ที่มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในหมอก ชัยยื่นมือคว้าแต่คว้าได้เพียงอากาศ น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงฟ้าร้องดังอีกครั้ง ตามด้วยเสียงฝีเท้าเดินวนรอบห้อง เขาเงยหน้าช้าๆเห็นรอยเลือดลากยาวไปถึงกระจกบานใหญ่ บนกระจกสะท้อนภาพของเขา แต่ไม่ใช่ชายแก่ในเสื้อเปื้อนเลือดอีกต่อไป เป็นชายหนุ่มในชุดตำรวจเต็มยศ สีหน้าเข้มเหมือนเมื่อสิบปีก่อน เขายกมือแตะกระจก แต่ภาพสะท้อนกลับยกปืนขึ้นเล็งใส่เขาแทน ปลายนิ้วในกระจกเริ่มขยับ ชัยเบิกตากว้าง อย่าอย่าทำ เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง กระจกแตกกระจาย เศษกระจกปลิวว่อนเหมือนฝนเหล็ก เลือดกระเซ็นติดผนังห้อง ชัยทรุดลง มือยังยื่นออกไปเหมือนพยายามคว้าอะไรบางอย่าง แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น คือเหรียญตราตำรวจของตัวเอง ตกอยู่บนพื้นข้างรอยเลือดของไบร์ทแสงสุดท้ายวาบขึ้นในห้อง และในแสงนั้น เสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งดังขึ้นแผ่วๆ เหมือนเสียงเรียกจากอีกโลกหนึ่ง เรียกให้เขาเดินตามไป เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวของชัย เบาลึกเหมือนเสียงที่ดังขึ้นจากใต้พื้นโลก เขาค่อยๆเงยหน้า รอบตัวไม่มีแสงอีกต่อไป มีเพียงเงาดำล้อมรอบ และลมหายใจที่กลายเป็นควันขาวทุกครั้งที่เขาขยับ พื้นไม่ใช่ซีเมนต์อีกแล้ว แต่เป็นผืนน้ำขุ่นๆที่สะท้อนภาพฟ้าสีเทาอมแดง ชัยก้าวเท้าออกไปอย่างช้าๆน้ำเย็นเฉียบจนปลายเท้าชา แต่ทุกครั้งที่เขาเดิน เสียงฝีเท้าของไบค์ก็ดังขึ้นตามหลัง ไบค์มึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เสียงตอบกลับไม่ใช่เห่า แต่เป็นเสียงหอบเบาๆใกล้ใกล้มาก ชัยหมุนตัวแต่ไม่มีใคร มีเพียงหมอกที่ขยับเหมือนกำลังหายใจ แล้วจู่ๆหมอกก็เปิดทาง เผยให้เห็นร่างสุนัขสีดำที่ยืนอยู่กลางลานน้ำตาของมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใสซื่อและเต็มไปด้วยความผูกพัน มันมองเขาเหมือนครั้งสุดท้ายก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ เหมือนจะถามว่า พร้อมหรือยัง ชัยเดินเข้าไปหา ทุกก้าวที่เดินน้ำขุ่นค่อยๆกลายเป็นใส จนเห็นเงาตัวเองสะท้อนในนั้น แต่เงาที่เห็นไม่ใช่เขาในตอนนี้ เป็นเขาในอดีตชุดเครื่องแบบเต็มยศ ดวงตาเปี่ยมศรัทธา มือยังจับสายจูงของไบแน่น กูอยากกลับไปตรงนั้นอีกครั้ง เสียงชัยเบาแทบกระซิบ ตอนที่ทุกอย่างยังไม่พัง ไบขยับเข้าใกล้ มันวางหัวบนตักเขาเบาๆ เหมือนครั้งที่มันปลอบเขาหลังจากคืนแรกที่ยิงคนตาย ชัยลูบหัวมันน้ำตาไหลรินไม่หยุด หยดน้ำตาตกลงในน้ำ เกิดเป็นวงคลื่นที่สะท้อนภาพของคนมากมาย พากินลูกทีมคนอื่นๆเหยื่อที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรม เสียงพวกเขาดังขึ้นซ้อนกัน ไม่ใช่เสียงโกรธแต่เสียงเศร้า มันไม่จบง่ายๆหรอกชัย ชัยเงยหน้ามองขึ้น เหนือศีรษะมีเงาร่างจำนวนมากลอยอยู่ในหมอก ใบหน้าพวกเขามัว แต่ทุกคนมีตราตำรวจติดดอก แสงไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินสะท้อนอยู่ในตาของแต่ละคน เหมือนเสียงไซเรนในคืนฝนตกไม่มีวันดับ พวกมึงต้องการให้กูทำอะไร ชัยถามน้ำเสียงเหนื่อยล้าแต่จริงใจ เงาทั้งหมดไม่ตอบ มีเพียงมือของพากินที่ยื่นออกมาจากหมอก ในมือถือแฟ้มเก่าขาดวิ่น ชื่อบนปกเขียนว่าคดีหมายเลขสองสี่เจ็ดห้าเก้าพากินศรีชูศักดิ์ ชัยรับแฟ้มนั้นมา พอเปิดออกภาพถ่ายขาวดำของคืนที่ทุกอย่างพังปรากฏขึ้น เขาเห็นตัวเองในภาพนั้น ยืนอยู่ข้างศพเพื่อน ปืนในมือยังมีควันลอยออกจากปลายกระบอก มันไม่ใช่ความบังเอิญพากินพูด เสียงของเขาลอยอยู่รอบๆเหมือนลมหนาว มันคือทางเลือกที่มึงต้องแบกไปจนถึงตอนนี้ ชัยหลับตา ลมหายใจหนักเหมือนมีหินกดหน้าอก แล้วมึงอยากให้กูทำยังไง จำได้ไหม เสียงพาคินเบา ตอนเราสาบานกันไว้ว่าถ้าตายก่อน อีกคนต้องพามันกลับบ้าน ชัยลืมตา หัวใจสะเทือนเมื่อมองหน้าไบร์ทกลับบ้านเขาพึมพำ แสงรอบตัวเริ่มเปลี่ยน หมอกขาวกลายเป็นแสงอุ่นเหมือนรุ่งเช้า น้ำที่เท้าค่อยๆแห้ง พื้นกลับกลายเป็นดินชื้นหลังฝนตก กลิ่นหญ้ากลิ่นโคลนกลิ่นคุ้นเคยของลานฝึกสุนัขตำรวจ ไบร์ทยืนอยู่ข้างหน้า หางมันแกว่งเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความรอคอย ชัยยิ้มจางๆทั้งน้ำตา เขาก้าวตามมันไป ผ่านรั้วเก่าสนามหญ้าที่เคยวิ่งเล่นกัน ทุกย่างก้าวเบาขึ้นเหมือนร่างกายเริ่มละลายไปกับแสง แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากไกลลิบ เสียงของเจ้าหน้าที่เวรกลางคืน เฮดแปลกว่าผู้หมวดนั่นหมาตัวนั้นกลับมาที่สถานีอีกแล้ว แต่ไม่มีใครเห็นเจ้าของมันเลย เสียงอีกคนตอบ มันมานอนตรงหน้าเสาธงทุกคืนเหมือนรอใครสักคน และในรุ่งเช้าวันต่อมา เมื่อแสงแรกของอาทิตย์ส่องลงบนลานฝึก เจ้าหน้าที่พบตราตำรวจเก่าที่ขึ้นสนิม วางอยู่ข้างสุนัขตัวหนึ่งที่นอนสงบ ดวงตาปิดแน่น แต่หางยังขยับเบาๆเหมือนฝันถึงใครบางคน ที่กลับมาพามัน กลับบ้านแล้ว เช้าวันนั้นฟ้าสีทองอ่อนสาดแสงลงบนลานฝึกเก่าของสถานีตำรวจ หยดน้ำค้างเกาะตามใบหญ้าเหมือนประกายจากวันวานที่ยังไม่จาง ทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านเสาธงที่ขึ้นสนิม ตรงกลางลาน สุนัขตำรวจตัวหนึ่งนอนนิ่ง ขนสีดำชื้นจากหมอกยามเช้า ใต้หัวของมันมีเหรียญตราตำรวจเก่าขึ้นสนิมวางอยู่ เลขประจำตัวจางไปครึ่งหนึ่ง แต่ยังพออ่านได้ว่าสีวง เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าใกล้ เขาก้มลงลูบหัวมันเบาๆ ไปดีนะเจ้าหนูขอบใจที่รอ เขายิ้มจางๆแล้วหลับตา เหมือนรู้ว่าเจ้าของของมันได้กลับมาหามันจริงๆ เสียงลมพัดอีกระลอก ธงชาติบนยอดเสาเริ่มกระพือ และในแสงนั้น เหมือนมีเงาของชายคนหนึ่งในชุดตำรวจ ยืนอยู่ข้างสุนัข ยกมือขึ้นทำความเคารพอย่างสง่างาม ภาพนั้นอยู่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายไปกับแสงอาทิตย์เช้า เหลือเพียงความเงียบสงบ และกลิ่นหญ้าชื้นหลังฝน ที่บอกเล่าถึงคำสาบาน ของอดีตตำรวจผู้หนึ่งกับสุนัขคู่ใจของเขา วินาทีสุดท้าย ไม่ได้จบลงด้วยเสียงปืน แต่มันจบลงด้วยการกลับบ้าน ที่ทั้งสองรอคอยกันมาชั่วชีวิต